ผู้ชายคนหนึ่งครับ ชื่อว่าคุณสุวัฒน์ เพชรมาศศรี ชื่อเล่นว่าคุณแมน อายุ ยี่สิบห้า ปี โพสต์เรื่องราวของตัวเองผ่านแอปพลิเคชัน TikTok แล้วก็คนเข้าไปกดไลค์กดให้กำลังใจ เสนอความเห็นกันมากพอสมควรเลยทีเดียว คุณแมนเนี่ยนะครับตอนอายุ สิบ ขวบประสบอุบัติเหตุ สูญเสียการได้ยินไปข้างหนึ่ง พออายุ สิบสี่ ก็ไปติดยาเสพติด จนกระทั่งถูกไล่ออกจากโรงเรียน ไปหางานทำที่ไหนก็ไม่มีใครรับ ไม่ได้เรียนหนังสือ จึงตัดสินใจเลิกยุ่งเกี่ยว หันหลังให้กับยาเสพติด แล้วก็ไปสมัครเรียนกศน จนได้วุฒิชั้นมต้นมา แล้วก็ไปเรียนต่อสายอาชีพก็คือ ปวช ไปเกณฑ์ทหาร แล้วก็ในช่วงระหว่างฝึกทหารครูฝึกก็เห็นว่าเฮ้ยก้อนที่แขนเนี่ยมันผิดปกติมันโตขึ้นมาแล้วนะครับ คราวนี้ไปตรวจอย่างละเอียดพบว่ามันกลายเป็นเนื้องอกออกมาจากกระดูก ท้ายที่สุดแล้วก็คือเป็นมะเร็งอะ
ค่ะ
เป็นมะเร็งที่กระดูก ผู้ชายคนนี้เขาไม่ท้อนะครับเขาก็บอกว่าตัดสินใจไปสอบเป็นพนักงานราชการที่กรมสรรพากร แล้วก็สอบติดได้ขึ้นบัญชีรายชื่อ ตอนนี้รอเรียกบรรจุแล้ว